เรื่องสิทธิเนี่ยผมว่า <coughs> การที่เราเรียกร้องให้สิทธิที่เท่าเทียมกับ mainstream เนี่ย หลายๆคนหลายๆภาคส่วนเข้าใจผิด คิดว่าจะขอให้มีสิทธิ์มากกว่า ตรงนี้สำคัญมากผมว่าต้องเน้นเรื่องความเท่าเทียมคือขอสิทธิ์ยกขึ้นมาเท่ากับ mainstream นะมากกว่าเพราะว่า ผมว่าหลายๆคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็ยัง ขออนุญาตใช้ว่าต่อต้านอยู่เนี่ย เพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดเราได้มีการยกระดับการสมรสเท่าเทียมหรือสิทธิทั้งหลายที่มาเท่ากันเนี่ย เป็นการริดรอนสิทธิ์ของเขาส่วนหนึ่ง ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นมิสเป็นอะไรที่เข้าใจผิดอย่างร้ายแรง นะครับส่วนในเรื่องของครอบครัวเนี่ย ผมว่าสังคมปัจจุบันนี้เนี่ยเรา ไม่ว่าจะเป็นสังคมครอบครัวที่บ้านที่เราอยู่หรือสังคมที่เรามาทำงาน หรือมา อยู่ร่วมกันเพื่อที่จะพยายามไป achieve certain goals เนี่ยอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนครับเรื่องของความหลากหลายทางอัตลักษณ์หรือความต้องการทางเพศ ที่จะเปลี่ยนที่จะเหมือนกันที่จะไม่เหมือนกันที่จะอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า พรรคเพื่อไทยให้โอกาสตรงนี้เยอะมากนะครับแล้วเราก็ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวเราก็ทำด้วย ครับเรื่องของ สมรสเท่าเทียมก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง ทางพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญอย่างมาก นะครับก็ ไม่ได้หมายความว่าพอเราจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วมันจะง่าย เราก็มีการอธิบายเรามีการถกมีการพูดคุยกันในพรรคค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ผมว่าจุดประสงค์สำคัญที่สุดเรื่องต้องให้สมรสเท่าเทียมเกิดเนี่ยคือต้องให้เกิดก่อน นะครับคือกฎหมายหลักต้องให้เกิดก่อน ส่วนในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยมันจะมีกฎหมายลูกตามมาอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นคำถามว่า สิทธิในการเลือกใช้คำนำหน้านายนางสาว X ทั้งหลายเนี่ย จะเป็นยังไงจะมีผลกระทบต่อการ เกณฑ์ทหารอย่างไรมันมีเรื่องของมันกระทบกลับมา เยอะแยะแต่ว่าคนที่พยายามเอาเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย ต้องบอกงี้ครับผมบอกว่าต้องมองว่า เราต้องมองข้ามประเด็นเล็กไปก่อน ผมใช้คำว่าเป็นกฎหมายลูกแล้วกัน จะใช้คำนำหน้าเป็นนายนางสาวหรือว่า เรื่องของการใช้ฮอร์โมนข้ามเพศนี่ใครจะเป็นคนจ่ายจะบรรจุไปใน30 บาทหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าจะเอาประเด็นเล็กมาทำให้ประเด็นใหญ่ไม่เกิด ผมไม่แน่ใจกระบวนการกฎหมายกระบวนการรัฐสภาว่าถ้าเกิดเราผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วเนี่ย เรื่องเล็กๆเหล่านี้เราไม่ค่อยมาคุยกันทีหลังได้ไหมขอให้มันผ่านไปก่อนแล้วก็มาร่างกฎหมายลูก ทำให้สังคมที่อยู่ร่วมกันได้เนี่ยอยู่กันร่วมได้อย่างมีความสุขผมว่าเรื่องสมรสเท่าเทียมนี่เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับว่าพรรคเพื่อไทย แล้วก็พรรคก้าวไกลด้วย ซึ่งเป็นสองพรรคใหญ่ ซึ่งน่าจะได้รับการ จัดตั้งรัฐบาลนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ให้ทั้งสองพรรคให้คำมั่นว่า จะทำทันทีถ้ารัฐบาลถูกจัดตั้งมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เรื่องที่อาจารย์ทั้งสองอาจจะกลัวว่าจะไม่ถูก ทางภาคการเมืองเนี่ยจะไม่ให้การสนับสนุนเนี่ยผมคิดว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ก็น่าที่จะถูกแก้ไขไปแล้วนะครับ แต่ผม เรียนอย่างนี้ครับ ความกลัวตัวนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าดีครับมีความกลัวอยู่เพราะจะได้เป็นแรงกดดันให้กับสังคม ให้กับนักให้ภาคการเมืองว่าคุณพูดอะไรไปแล้วคุณต้องทำตาม ไม่ใช่แค่พูดเพื่อว่ามาเอาคะแนนเสียง นะครับ แต่ผมมั่นใจครับว่า LGBTQ+ เนี่ยเป็นชนกลุ่มใหญ่แล้ว แล้วก็ได้แสดงตัวตนออกมาชัดเจน แล้วสังคมได้รับรู้ ถึงความต้องการที่เป็นความต้องการที่ถูกต้อง แล้วก็ ผมว่ามาถึง point ที่เรียกว่ามันไม่สามารถยูเทิร์นได้แล้วอะกลับไปถูกแบนเหมือนหนังที่อาจารย์บอกเรื่อง อะไรเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ผมว่าไม่เกิด ผมว่า step ต่อมาที่จะให้มันไปถึงจุดที่มัน ได้รับการยอมรับจากทุกๆ คนหรือว่าหมู่มากเนี่ยเราต้องมาคิดถึง mass marketing ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการค้าจริงๆนะครับ ต้องมาดูตรงนี้ด้วย ว่าหนังดีๆ หลาย ๆ เรื่องเนี่ยก็อยู่ในเฉพาะเป็นเหมือนกับ niche market อะ อยู่ในชุมชนที่มีความสนใจเฉพาะเรื่องนั้นเรื่องเดียว ผมว่าเรามีหลาย ๆ เครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น การบินไทยของเราเนี่ยก็มีหนังอยู่ในเครื่องบิน ใช่ไหมครับ ผมว่าตัวเองมันเป็นมาตรฐานนะเวลาผมบินไปไหนเนี่ยผมไม่ได้ดูหนัง โรงเป็นหลักเนี่ย ผมก็จะดูหนังพวก short film documentary ทั้งหลายเนี่ยใช่ไหมครับเหมือนกับเกาหลีเหมือนกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาก็มีซอฟต์พาวเวอร์อย่างอื่นเขาก็เอาเข้ามานำเสนอ ผมว่า ในเร็ววันนี้ถ้าเกิดเราผลักดันให้เอาหนังที่ทำโดยผู้กำกับไทยที่เกี่ยวกับเรื่อง LGBTQ+ เนี่ย เข้าไปฉายในการบินไทยได้เนี่ยก็จะเป็นการเผยแพร่ นะครับ แล้วมีการทำ PR อย่างเช่นเราอาจจะมีการเอา บุคคลที่เกี่ยวข้องไปขึ้นเครื่องบินให้กัปตันบินไปกรุงเทพเชียงใหม่แล้วฉายหนังไปกลับ หรือไปฮ่องกงก็ไล่ไปเช้าเย็นกลับใช่ไหมครับแล้วทำ PR เยอะๆเพื่อให้คนรู้ด้วยเนี่ยว่า คืออะไรนะครับ แล้วก็สอดแทรกเข้าไปถึง สิทธิที่เราต้องการเรียกร้อง ซึ่ง ต้อง ศึกษาให้ชัดเจนว่าเป็นสิทธิที่ เราอยากได้มาซึ่งความเท่าเทียม ไม่ได้สิทธิพิเศษ นะครับ ซึ่งจะไม่มีการเข้าใจผิดหรือมีการบิดเบียนไปได้นะครับ แล้วก็เรื่องบางเรื่องเนี่ยก็พูดเรื่องที่มันโดนใจแล้วก็ใกล้ชิดกับตัวเอง นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างที่บอกว่าเอ๊ะมันจะมีค่าใช้จ่าย เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดมีการแปลงเพศเกิดขึ้น ต้องมีการใช้ฮอร์โมนข้ามเพศ ทำให้ ชนกลุ่มนี้ได้เปรียบชนกลุ่มอื่นที่รัฐต้องมา support ใช่ไหมครับเราก็อาจจะใช้เหมือนที่ผมคุยกับคุณปกป้องมาเมื่อกี้เนี่ยว่า เราอาจจะมาเปรียบเทียบกับเช่นผ้าอนามัยที่เราต้องให้เพศหญิงก็ได้ก็ถือว่าเป็นเพศเฉพาะเหมือนกันใช่ไหมครับก็เป็นหน้าที่ของภาครัฐที่ต้องช่วย support ตรงนี้ ผมว่าเรื่องอะไรเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเอามานำเสนอเอามาสอดแทรกเข้าไปเวลาที่มีกิจกรรมใหญ่ๆเนี่ย ก็จะทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกันผลักดันแล้วก็ทำให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ย สำเร็จได้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ